หลายตำบลในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ประชาชนราว 2,000 คนประกอบอาชีพขุดหินทรายตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 เป็นต้นมา แม้กระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะได้มีการรณรงค์ให้ใช้หน้ากากอนามัยในการขุดหินทราย แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งป่วยเป็นโรคปอดฝุ่นหินหรือโรคซิลิโคซิสตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมาประมาณ 160 ราย เสียชีวิตไปแล้ว 29 ราย
ปัญหานี้ทางโรงพยาบาลสีคิ้วได้ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอสีคิ้วแล้วก็ทางพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ในการที่จะดูแลประชาชนที่สัมผัสกับฝุ่นหินนะคะทั้งการตรวจสุขภาพประจำปีการตรวจสมรรถภาพปอดการเอ็กซเรย์นะคะรวมถึงการให้ความรู้เรื่องของการป้องกันตนเอง ให้ห่างไกลจากพิษภัยของฝุ่นหินนะคะรวมทั้ง ที่ง่ายๆคือการใช้หน้ากากอนามัยในการป้องกันตนเองนะคะ
ผลจากการมีผู้ป่วยด้วยโรคปอดฝุ่นหินเป็นจำนวนมากในพื้นที่ ทำให้ทีมหมอครอบครัวของอำเภอสีคิ้ว ทั้งระดับอำเภอ ตำบล และหมู่บ้านต้องทำงานหนัก เพื่อดูแลผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากโรคปอดฝุ่นหิน ซึ่งส่วนใหญ่มีอาการหนัก ต้องใช้ออกซิเจนช่วยในการหายใจ ดังเช่นผู้ป่วยรายนี้
แล้วก็ให้การรักษาแบบประคับประคองโดย ในร่วมมือกับทางในโรงพยาบาลนะครับ ทางจัดตั้งคลินิกสำหรับ โรคปอดฝุ่นหินโดยเฉพาะอีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ติดตามขึ้นทะเบียนนะครับ ติดตามให้การรักษา ยาพ่นหรือว่า ออกซิเจนนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยหนักต้องการออกซิเจนติดเตียงอยู่ที่บ้านนะครับ